สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งมาแชร์สูตรการพอกหน้าให้ขาวกระจ่างใสด้วยน้ำแครอทแบบธรรมชาติด้วยผักในครัวกันนะคะ แครอทนะคะ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มีเบต้าแคโรทีน แล้วก็ยังมีวิตามิน A ที่ช่วยบำรุงผิวให้ดูสวยใสเปล่งปลั่ง แล้วก็ดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอนะคะ เรานำแครอทไปขูดคั้นเอาแต่น้ำนะคะ ใช้ประมาณ 1-2 ช้อนชาค่ะ สูตรนี้ก็จะมีผงธนาคารแล้วก็น้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ผงธนาคารนะคะใช้ 1 ช้อนชาค่ะ ผงธนาคารนะคะช่วยป้องกัน ริ้วรอยลดฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำนะคะ และยังช่วยทำให้รูขุมขนกระชับด้วยค่ะ ใช้ 1 ช้อนชานะคะ น้ำผึ้งค่ะ 1 ช้อนชาเหมือนกันค่ะ น้ำแครอทนะคะ 1 ช้อนชาเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราคนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้สูตรพอกหน้าจากน้ำแครอทค่ะ สูตรนี้นะคะให้พอกทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีแล้วล้างออกค่ะ นี่ค่ะทำสูตรนี้เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ จะช่วยบำรุงผิวหน้าให้ขาวเปล่งปลั่งกระจ่างใสนะคะลดเลือนความหมองคล้ำจุดด่างดำฝ้ากระให้จางลงค่ะ สูตรนี้ค่ะ ถ้าใครชอบสูตรนี้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ